แต๊ว่ะ <laughs> เซาะหยังกิ๋นหรือยังอะ น่ากิ๋นเนาะ อยากไปนั่งกิ๋นตวยเลยอะ <laughs> เอ เปิ้นบ่กิ๋น เปิ้นบ่หิว เปิ้นได้ฟังเสียงตั๋วเปิ้นก็อิ่มแล้ว <laughs> บ่ได้จุ ก็อู้แต๊เนี่ยกะ จะไปจุหยังอะ บ่ใจ้คนขี้จุขี้วอกลู <laughs> เกยหันต๋อนเปิ้นมีแฟนก่อล่ะ ถ้ายังบ่เกยอะ ก็มาเป๋นแฟนเปิ้นแหละ <laughs> อันเดี๋ยววันเสาร์วันติ๊ดเฮาไปเซาะหยังกิ๋นตวยกั๋นบ่ ได้ก้า ใก้ๆ นี่ก็ได้ แน่นอน <laughs> นั่นเนาะ แล้วเป๋นใดอะ <laughs> จุก้า <laughs> อู้แต๊นะ <laughs> ได้ก่ะ แล้วจะไปหาได้ก่อล่ะ วันเนี้ย ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นอยู่นะ ก็ตั๋วก็บ่ใจ้ เปิ้นก็บ่ใจ้ตั๋วน้อยๆ นะ ความจริงอะ เปิ้นก็อยากจะตั๋วน้อยอะ อยากจะตั๋วน้อยๆ เลยอะ ก็ถ้าตั๋วน้อยอะ จะได้ไปอยู่ในใจ๋เธอได้ไง <laughs> ได้ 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 บ่ได้จุก็บอกแล้ว ฮู้ตึงบ่ได้จุลู ก็อู้แต๊นะกา ก็มีตั๋วคนเดียวแล้วจะมีใผแหม เป๋นคนจริงใจ๋นะเนี่ย <laughs> มันโฟกัสบ่ค่อยดี กล้องอะมันโฟกัสบ่ค่อยดี เพราะว่า เพราะหยังฮู้ก่อ เพราะความคมชัดมันอยู่ตี้เธอคนเดียว เอ้ยลี่ บ่เอาอะ ยังบ่อยากวางเลยอะ หยังก่อ แบตจะหมดลี่ <laughs> ก็ได้ ก็ได้ครับ ก็ได้ อี้ก็ได้ อะ ตั๋ววางก่อนแหละ บ่เอา เปิ้นบ่อยากวาง ตั๋ววางก่อนเลย ตั๋ววางก่อน โอเคครับ กึ๊ดเติงหาเน่อ ครับ